สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนซีลคอหน้านะครับ แล้วก็พู่เล่หน้าเครื่องนะครับของนะครับ Isuzu DMAX นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ อาการก็คือนะครับนี่ครับก็คือน้ำมันเครื่องรั่วบริเวณคอหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะทำการเปลี่ยนยกชุดนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนซีล ออยู่ได้ไม่นานนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการถอดสายพานนะครับ โดยการหย่อนสายพานใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ คลายน็อตยึด ปั๊ม power นะครับ เพื่อหย่อนสายพานนะครับ แล้วก็ใช้เป็นประแจเป็นข้างปากตายเบอร์สิบสี่นะครับ คลายน็อตเร่งนะครับ ตัวนี้คลายให้สุดเลยนะครับ เพื่อจะเราจะได้มีจังหวะ ในการปลดสายพานนะครับ นี่ครับคลายไป เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะยังไม่หย่อนนะครับ มันจะติดอยู่น็อตด้านหลังนะครับของปั๊ม power นะครับ เป็น ประแจเป็นข้างปากตายสิบสองนะครับ ตัวนี้ต้องคลายนะครับ คลายด้วยนะครับ นี่ครับปั๊ม power ถึงจะเลื่อนตัวนะครับ เคลื่อนตัวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นี่ครับ เมื่อได้ระยะนะครับ แล้วก็ ถอดสายพานนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็คลายออกอีกนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ถอดสายพานได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ถอดสายพาน ก็เอาออกอที่บริเวณใบพัดนะครับ ทีละช่องนะครับ ต่อไปก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ คลายน็อตยึด ไดชาร์จนะครับ ตัวเป็นตัวด้านบนนะครับ นี่ครับ คลายออกเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ไดชาร์จจะยังไม่เคลื่อนตัวนะครับ เราต้อง ใช้ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ด้านหน้าบริเวณด้านหน้านะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านหน้า คลายน็อตยึดไดชาร์จนะครับ ตัวนี้คลายให้หลวมๆพอนะครับ จากนั้นก็ หานะครับ เหล็กงัดนะครับ งัดตัวไดชาร์จเข้าหาตัวเครื่องยนต์นะครับ สายพานก็จะหย่อนนะครับ นี่ครับ คลายออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับคลายออกครับ นี่ครับ ก็สามารถปลด สายพานไดชาร์จออกได้นะครับ จากนั้นก็ถอดนะครับออกนะครับ ถอดสายพานออกนะครับ แล้วก็ ใช้ประแจเป็นแค่ปัตไตเบอร์สิบนะครับ ถอด ใบพัดนะครับ หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ จะมีทั้งหมดสี่ตัวก็ใช้เป็นไขควงนะครับ งัดนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรามีแรงในการขันออกนะครับ นี่ครับคลายครบทั้งสี่ตัวนะครับ ออกยกออกเลยนะครับ นี่ครับซึ่งจุดนี้นะครับ ใครที่ชำนาญนะครับ ก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ทำด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ครับก็เราจุดนี้ก็จะถอด เป็นนะครับเป็นบังพัดลมด้วยนะครับ บังพัดลมนะเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับในการทำงานนะครับเพราะว่าเราจะทำ ด้านบนนะครับ นี่ครับ ก็หาจังหวะขยับนิดนึงนะครับ หรือนะครับทำด้านล่างนะครับสะดวกทำด้านล่างก็ไม่ต้องถอดนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ยกนะครับหาจังหวะยกขึ้นนะครับ นี่ครับหมุนนะครับเพราะว่าติด สายยางนะครับ ติดท่อนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตำแหน่งนะครับ น็อตยึดพู่เล่หน้านะครับใช้ลูกบล็อกสิบสี่ครับขัดไว้นะครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับไม่ต้องให้เครื่องยนต์ติดนะครับ นี่ครับ สตาร์ทเบาๆนะครับช้าๆนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ น็อตก็จะน็อตก็จะหลุดออกมานะครับ นี่ครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ ที่สามนะครับ อันที่สี่นะครับหลุดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องสตาร์ทแช่นะครับสตาร์ทแล้วก็ปล่อย หมุนกุญแจแล้วก็ปล่อยนะครับหมุนแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ น็อตก็สามารถหมุนออกมาได้นะครับ นี่ครับคลายออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับทั้งแหวนรองนะครับแล้วก็น็อตยึดนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับจากนั้นก็ถอด นะครับ พู่เล่นะครับ นี่ครับเคาะนิดนึงครับให้พู่เล่ขยับตัวนะครับ ซึ่งตัวพู่เล่นะครับตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนใหม่นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องร่องนะครับว่าจะ บิดนะครับ นี่ครับเคาะขยับให้ขยับนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ใช้เหล็กกันยางช่วยนิดนึงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ นะครับซึ่งผมจะทำเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี นี้เป็นการถอดนะครับถอดเช็คนะครับแล้วก็ทำชุดกดนะครับกดซีลนะครับเราจะไม่ต่อนะครับเราจะใช้เป็นพู่เล่เก่านะครับดันเข้าไปนะครับ นี่ครับ ที่ต้องเปลี่ยนก็คือนะครับ ร่องนะครับเป็นร่องแล้วนะครับตัวพู่เล่ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับตัวพู่เล่ใหม่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เป็นร่องลึกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับซีลคอหน้านะครับก็รั่วแบบนี้เลยนะครับ สังเกตที่ตัวซีลนะครับ ตัวนี้จะไม่มีผ้าสักหลาดนะครับ เป็นซีลเทียบนะครับ ก็จะอยู่อายุก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็จะรั่วนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นซีลแท้นะครับ จากนั้นก็เราจะทำการงัดนะครับ งัดซีลตัวเก่าออกนะครับ ใช้เป็นเหล็กงัดนะครับ งัดออกนะครับ นี่ครับ งัดขยับนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หาจังหวะนะครับ ตัวนี้ต้องระวังโดนขอบด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับซีลนะครับ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ บริเวณ ขอบสัมผัสของซีลนะครับ เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ คราบน้ำมันเก่า คราบดินที่เกาะนะครับ เช็ดออกให้หมดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เช็ดออกนะครับ ส่วนนะครับชุด ซีลนะครับเราเราจะไม่ต่อนะครับ เราจะใช้เป็นพู่เล่เก่านะครับดันซีลชุดใหม่เข้านะครับ แต่ต้องทำเป็นแหวนรองนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นซีลชุดใหม่นะครับ ตัวนี้แท้เบิกนะครับ จะเป็นผ้าสักหลาดแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ส่วนพู่เล่นะครับ ก็แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับ จะเป็นร่องนะครับ ร่องลึกนะครับพอสมควรนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ ก็จะเรียบเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับนี่ครับ เราจะต้องมีแหวนรองนะครับ แหวนรองตัวดันซีลครับ ประมาณนี้นะครับ จะดันซีล เข้าไปนะครับ ส่วนความหนาของแหวนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิมพ์ว่าสนใจแล้วผมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ